ร้อนสิครับ พอเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เช้าวันนี้ นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้สมัครสสสงขลาพรรคประชาชน โพสต์เฟซบุ๊ก สาระสำคัญคือออกมาแก้ตัว ถ้าพูดให้รู้หน่อยก็มาอธิบายไอ้สิ่งที่พูดไปเมื่อคืนนี้ว่าเจตนาคืออะไร นะ หมอสุพัฒน์บอกว่าผมตั้งใจสื่อสารกับผู้คน ว่าผมคนหาดใหญ่รู้จักหาดใหญ่ในเกือบทุกประเด็นทั้งปัญหาจุดแข็งจุดอ่อนไม่ว่าเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตการศึกษาสุขภาพคมนาคมน้ำท่วมยาเสพติดหรือเรื่องเทาๆในหาดใหญ่ นะ จุดแข็งของผมคือคนหาดใหญ่พร้อมดูแลหาดใหญ่ผมไม่ได้เจตนาสื่อสารในเชิงลบกับพี่น้องคนระโนด ตัวตนผมก็ยืนยันเสมอว่าทุกคนมีคุณค่าทุกอำเภอมีความหมาย การเป็นสสในยามที่หาดใหญ่ประสบวิกฤตใหญ่ที่สุดตั้งแต่ ตั้งอำเภอมา100 ปีเราต้องมีสสที่มีความสามารถจริงรู้จริงมีเครือข่ายทำงานจริงกล้าหาญตัดสินใจนะบลาบลาบลาแล้วก็บอกว่าหาดใหญ่ต้องมีผู้นำที่นำพาหาดใหญ่ไปข้างหน้าหัวใจของนโยบายที่จะผลักดันร่วมกับพรรคคือ1 2 3 4เขาก็ว่าไปจารนายไป สรุปก็คือว่า มันไม่ต่างอะไรกับที่พิธา และเคยด่าทหารเคยด้อยค่าทหารว่ามีทหารไว้ทำไม นะไม่มีใครเคารพกันแล้วและถึงขั้นไปรบกันผมก็ไม่เชื่อว่าพวกคุณจะชนะ พอกระแสตีกลับ อ๋อเราไม่ได้ด้อยค่าทหาร และทหารที่เราพูดหมายถึงทหารสนามกอล์ฟ ทหารสนามมวย นะ ก้มกลืนน้ำลายตัวเองที่ ท็อปบูธทหาร ที่วันก่อนตัวเองถุยเอาไว้ วันนี้เพื่อไม่ให้เสียคะแนนก็ก้ม เลียท็อปบูธอย่างอร่อย ว่าไม่ได้ด้อยค่าทหารหมายถึงทหาร พวกสนามมวยสนามกอล์ฟ เอากันสิไม่ต่างกันเลยครับ สุพัฒน์บอกว่าผมต้องการสื่อสารว่าอ๋อหาดใหญ่มีปัญหาเยอะต้องเอาคนหาดใหญ่มานะ คุณไม่ได้พูดแบบนี้นี่ นะ แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะครับ เกี่ยวอะไรคุณสุพัฒน์ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่หาดใหญ่ตลอดนี่ ก่อนหน้านี้คุณก็ไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะมาแบบโอ้โห ถ้าเขาไม่ย้ายคุณก็ไม่ออกไปไหนอะ แล้วยังไงจุลีมันจะอยู่หาดใหญ่แล้วมันจะรู้เรื่องหาดใหญ่ไม่ได้เหรอ นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่สุพัฒน์อธิบายเนี่ยคุณผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อนี่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะครับแต่ว่า